หลายๆครั้งนะครับผมที่รถของคุณอาจจะไม่ได้เสียจริงๆแต่แค่คุณอาจจะไม่รู้หรือเผลอลืมตัวสำหรับมือใหม่อาจจะไม่รู้มาก่อนแต่เดี๋ยวผมมาเฉลยให้ดูว่าของบางอย่างรถคุณไม่ได้เสียแค่คุณไม่รู้ครับ อย่างแรกนะครับผมอาจจะไม่พ้นเรื่องแอร์ไม่เย็น อยากให้สังเกตนะแอร์หลายๆรุ่นนะครับผมจะมีสัญลักษณ์ A/C ตรงนี้อยู่นะก็คือเปิดคอมเพรสเซอร์แอร์นั่นแหละ ถ้าผมปิดไปอ่ะผมเร่งลมให้ตายเลยนะ ลมไม่เย็น มีลมไหมมีลมแต่ไม่มีไอเย็นถ้าอยากให้ลมเย็นนะครับผมก็แค่กดปุ่มนี้ และถ้าทีเนี้ยแหละ ถ้าลมมันยังไม่เย็นอีกถึงค่อยบอกว่าเสียแต่ส่วนมากจะแค่เผลอลืมกดปุ่มนี้นั่นเองนะครับซึ่งบางรุ่นอาจจะเป็นสัญลักษณ์น้ำแข็งนะอาจจะไม่ได้เป็น A/C อย่างนี้นะครับผม อย่างที่2รถสตาร์ทไม่ติดเดี๋ยวผมทำให้ดูทำไมรถถึงสตาร์ทไม่ติด ก่อนอื่นเลยขออนุญาตนะครับผมถ้ารถอยู่ในสถานะเกียร์ P อย่างเงี้ยนะ ก็สตาร์ทได้แหละเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาเกียร์ D นะ แล้วนี่กุญแจอยู่นี่นะเป็น smart key เลยนะเหยียบเบรกแล้วนะกดสตาร์ทครับ อ้าวแอร์ทำงาน ไฟทุกอย่างโชว์สตาร์ทไม่ติดเอาใหญ่เลย เฮ้ยสตาร์ทไม่ติดอีกอะนะซึ่งบางรุ่นมีเตือนว่าให้ไปใส่เป็นเกียร์ P ก็แล้วไปถ้าไม่มีเตือนล่ะเราก็จะไม่รู้อ่ะมันจะมีกรณีไหนได้บ้างกรณีนี้ครับกรณีแรกเผลอแบบอ่ะถอยเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วอะไรใช่ไหมเผลอดับเครื่องเลยอ่ะถอยเสร็จแล้วพอดับเครื่องไม่ได้ใส่เกียร์ให้เรียบร้อยก่อนแล้วรีบลงจากรถไปแล้วกลับมาอ้าว สตาร์ทไม่ติดนะครับผมง่ายๆเช็คดูว่าเกียร์ของคุณอยู่ที่เกียร์ P หรือเปล่าหรือเกียร์ N นะ ก็จะสามารถ กดสตาร์ทได้ปกตินะครับรถคุณยังไม่พังนะครับผมอาจจะลืมอยู่นะครับ อย่างต่อมานะครับผมประตูหลังเปิดไม่ได้เนี่ยมันไม่เปิดเนี่ยดันแล้วอะไรก็แล้วไม่เปิด อย่าเพิ่งตกใจไปอาจจะยังไม่พังลองทำอย่างนี้ก่อนนะครับผมเปิดกระจก แล้วก็เอามือนะครับไปเปิดด้ามข้างนอกอ้าวเปิดได้ก็เปิดได้นี่ทีนี้ควรเช็คอะไรต่อตามมาดูฝั่งนี้นะครับเหตุผลที่ประตูเปิดไม่ได้เพราะว่านี่นะครับสังเกตดูนะรถทุกคันจะมี ล็อกไม่ให้เด็กเห็นไหมมันจะเป็นสัญลักษณ์รูปเด็กเลยนะเราสังเกตดูอ้าวมันเลื่อนอยู่อย่างนี้จริงๆด้วยทีนี้ผมก็ลองกดขึ้นนะครับ เรียบร้อยนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมลองให้ดู ทีนี้ก็เอาเลย เรียบร้อยเปิดได้แล้วรถคุณไม่ได้พังนะครับผม สืบเนื่องจากเหตุการณ์ก่อนหน้านะอ้าวแล้วถ้าเปิดกระจกไม่ได้ก็เปิดประตูไม่ออกอะสิเช็คไม่ได้เนี่ยยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้อ้าวเปิดไม่ได้จริงๆด้วยอ้าวพังเหรอสวิตช์เสียหรือเปล่า ยังครับยังไม่พังนะครับผมตามผมมาดูนี่บริเวณด้านหน้านะครับผมนี่เข้ามาดูใกล้ๆเห็นไหมนี่คืออะไรสวิตช์ล็อกกระจกเรากดออกเห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วมาดู เปิดได้แล้วนะเห็นไหมทีนี้ถ้ากระจก safe แล้วประตูก็ safe แล้วทีนี้เด็กก็ไม่สามารถทำอันตรายให้เกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับ อย่างต่อมานะครับจริงๆมันอาจจะไม่เท่านี้นะมันอาจจะแค่นิดเดียวนะพวงมาลัยนะครับผมมันล็อกแต่เราอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับว่าพวงมาลัยมันล็อกแต่เราไปบิดกุญแจเนี่ย บิดไม่ได้นะครับผมแนะนำอย่างนี้นะครับผมหักพวงมาลัยนิดนึงมาทางขวานะแล้วก็บิดเห็นไหมมันจะปลดล็อกแล้วจากนั้นเราก็ สตาร์ทได้รถคุณไม่ได้พังนะครับผมสำหรับหลายๆคนนะที่เป็นมือใหม่ก็รู้เรื่องพวกนี้ไว้นะครับผมอย่าเพิ่งตกใจเพราะไม่แน่รถของคุณอาจจะไม่ได้พังแต่คุณดันไม่รู้เรื่องพวกนี้เท่านั้นเองเดี๋ยวผมเอาคลิปดีๆอย่างนี้มาแชร์ให้ดูกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ